สวัสดีครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ จะมา รีวิวตัวนี้เลยนะครับ Mornystar เป็น Helmetbluetooth นะครับ อินเตอร์คอมได้ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัว รับได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็น M3 Plus นะครับ จะรับได้อย่างเดียว แล้วก็ซึ่งถ้าจะมีตัวส่งก็ต้องเป็น M6 นะครับ อันนี้ ต้องซื้อ M6 ตัวหนึ่งแล้วก็มาอินเตอร์คอมกับ M3 นะครับ ซึ่งราคามันก็จะอยู่ประมาณ ตัวนี้อยู่ตั้งแต่ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ ราคาจะต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับ M3 กับ M6 ก็ ผมจัด M3 มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเปิดกล่องมาก็จะเจอกับตัว Bluetooth เลยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ก็จะเป็นรับ FM ได้รองรับ Bluetooth ตัวนี้จะเป็น ปุ่ม แต่ไม่สามารถหมุนได้นะครับ บวกลบข้างบนนะครับ โอเค ข้างหลัง จะมีพอร์ต USB ไว้ชาร์จนะครับ ตัวนี้ตรงนี้นะครับ จะไว้สำหรับต่อกับตัวฐานมันอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ข้างในกันเลย นะครับ อุปกรณ์ข้างในที่เขาแถมมาก็จะมีตัว ฐาน ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ตัวฐาน ก็จะมีตัว ไมค์นะครับ อันนี้จะเป็นไมค์ก้านนะฮะ นี่เป็นไมค์ก้านนะครับ เป็นไมค์แข็ง นะ อันเนี้ย จะไว้สำหรับติดกับ หมวกที่เป็นหมวกเปิดคางนะครับ ตัวหมวกเปิดคาง จะใช้เป็นไหมแข็งจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องเปิดขึ้นเปิดลงเนาะ ถ้าใช้เป็นไหมสายก็เดี๋ยวมันจะชำรุดเร็ว ก็ไม่ควรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกต่างๆนะครับ ก็จะมีแบบกลมแบบแบน ไว้สำหรับ ติด ตัวฐานกับ ตัวลำโพงนะครับ อันนี้จะไว้ติดกับลำโพงที่ ตรงหูฟังเรานะครับ แล้วก็เป็นไมค์สายครับ นี่นะครับไม้สายก็จะมีตีนตุ๊กแกให้เหมือนกันนะครับ ก็จะติดตรงคางนะครับ ตรงหมวกเราที่เป็นหมวก เต็มใบไม่เปิดคางนะครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็น USB mini USB ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐานกับลำโพงนะครับ นี่ฐานกับลำโพง สังเกตสายนะครับ สายจะเป็นสายดำนะครับ หุ้มด้วยพลาสติกนะครับ หุ้มด้วยยางนะ เป็นสายถักที่หุ้มด้วยยาง ไม่รู้ว่าเห็นไหม นะครับ ลำโพงสายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ ก็ตัวเนี้ยจะสามารถ ต่อกับ วิทยุได้นะครับ พวกวอลวอกกี้ทอกกี้นะครับ เนี่ยครับ ต่อวอลข้างหลังได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อไมค์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะใส่เครื่อง เครื่องจะใส่ลงมาอย่างนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ มันจะดังแก๊ปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า เข้าแล้วปกติเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต่อไมค์ นี่นะครับ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้จะอยู่ข้างซ้ายนะครับ นี่ก็จะอยู่ที่หมวก โอเค เดี๋ยวเราไปดูการติดลงหมวกกันเลยนะครับ นะครับ ส่วนการติดที่หมวกนะครับ เราต้องถอด ตัว นี่นะครับ นวมของหมวกนะครับออก ก็ต้องดึงออกอย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม โอเค ก็อีกข้างนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับ จะมี ช่องเว้าให้ใส่ลำโพงนะครับ แล้วก็ สองข้างนะ นี่นะ ข้างนี้ด้วย นี่นะครับ รู้เห็นกันไหม กลมนะครับ เนาะ เว้าให้ใส่ลำโพง เดี๋ยวเราจะเอาตัวลำโพงมาใส่กัน นี่นะครับ จะสังเกต นี่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ว่าจะมีสายสั้น1สายแล้วก็ยาว1สายนะครับ ฝั่งสั้นเนี่ยมันจะอยู่ข้างเดียวกับตัวฐานนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วจะอยู่ข้างซ้ายนะ ตรงนี้ ก็เราจะใส่ไปตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย ส่วนเรื่องเก็บสายเงี้ย เราต้องมาเก็บสายกันอีกทีว่าจะเก็บสายไว้ยังไงนะครับ เดินสายยังไง ก็เดี๋ยวอันเนี้ยใส่ให้ดูก่อน จะเห็นไหมครับ นี่นะครับ จะลงไปประมาณนี้ ซึ่ง อันนี้ผมลองเทียบดูนะ แล้วก็เราจะต้องติดตัวตีนตุ๊กแก เพื่อให้มันยึดกับตัวหมวกได้ เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ กลมๆ เราจะติดลงไปในนี้ นะครับ เราจะติดตีนตุ๊กแกเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะวางสาย แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องถอด ตัวนวมหมวกข้างบนออกก่อนนะครับ นี่ ถอดออกมาเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ไล่สายเก็บง่ายๆนะครับ แล้วเราก็วางตัวนี่นะครับลำโพง เข้าไปเลย มันจะมีร่องอยู่นะครับ หมวกแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองสังเกตร่องดีๆ เพื่อที่เราจะเก็บสายได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะแน่น โอเค ต่อไปเราก็จะ อ้อมสายนี้นะครับ เพื่อมาติดฝั่งนี้ แล้วก็จะอ้อมหลัง ก็ติดลำโพงลงไปนะครับ ลองกะระยะให้ดีนะ แต่ ติดเสร็จแล้วครับ ลองใส่เทสอีกทีก็ได้นะครับ ว่า มันดันหูเราเกินไปไหม ใส่แล้วมันมีอะไรดันหัวเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่า บางทีถ้าใส่ไปแล้วมันไม่โอเคเงี้ย เราสามารถขยับได้ โอเค ก็จะประมาณนี้ ส่วนสายพวกเนี้ย เราสามารถ เก็บได้ ก็โดยนี่นะครับ ก็เอาอันเนี้ย นวมเนี่ยใส่ทับเข้าไปเลย มันก็จะอยู่หลังนวม แถวๆนี้นะครับ โอเค ต่อไปตรงนี้นะครับ มันจะมี 3M มาให้ เป็นกันรอยนะ เพื่อจะติดตรงนี้ นี่นะครับ เพื่อไม่ให้โดนหมวก ไม่ให้หมวกเราเป็นรอยนะ เขาก็แกะติดไปเลย นี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นขายึด ที่จะมันเป็นคล้ายๆคลิปนะครับ ก็จะติดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่กับ ตัว ฐาน Bluetooth เรานะครับ มันจะมีร่องนะ สังเกตร่องดีๆนะครับ เวลาใส่ ร่องมันจะเว้าให้สายพอดี เพราะว่าไม่งั้นถ้าใส่ทับสายไปโอกาสสายขาดมัน มีเยอะนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ดันใส่ มันจะมีนี่นะครับ ร่อง ลองสังเกตดูร่องตรงนี้ มันต้องงัดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะหนีบ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันจะแน่นมากนะครับ แน่นเลยล่ะ โอเค แล้วอันนี้จะเป็นตัว เครื่องนะครับ จะใส่ลงไปอย่างนี้ มันจะดังแก๊ปนะครับ ไม่รู้ได้ยินกันไหมเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ไมค์ตอนนี้เราจะมาวางไมค์กัน ต่อไปเราจะมาติดไมค์กันนะครับ ไมค์เราจะมาติดตรงนี้ จะเห็นรูนะครับ ซึ่งหมวกตัวเนี้ยจะมีลมเข้าอยู่ตรงนี้1รู โอเค เนี่ยเราจะติดหลบลมนิดนึง โดยการวางตัว 3M ไปก่อนนะครับ มันเป็นตีนตุ๊กแก เราต้องแกะไอ้สติกเกอร์2หน้า 3M เนี่ยออกก่อน แล้วเราก็วางไปที่หมวก นี่นะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย ไป ติดที่ ตีนตุ๊กแกอีกทีหนึ่ง ส่วนสายเราร้อยลงมาเลยครับ มันจะมีรูอยู่นะฮะ ก็ตามนี่เลย ตามขอบหมวกเลย เห็นไหม สายเดี๋ยวผมเก็บอีกทีนะอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการติดมันติดยังไงก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเก็บสายเลยแล้วกัน สายตรงนี้ครับตรงตัวเครื่องพยายามอย่าให้มันแน่นนะครับมาพยายามอย่าให้มันตึงนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขาดได้นะครับก็ให้มันรวมๆไว้นิดนึงตอนเก็บ โอเคนะครับหลังจากเราเก็บสายแล้วก็ ใส่ตัว นวมเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันไหม หมวกตัวนี้จะมีแผ่น ข้างในนะครับ เพื่อปิดตัวลำโพงอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เห็นลำโพงนะเป็นแผ่นนี้นี่ ตรงหูสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ นะ ก็ นี่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเปิดใช้งานนะครับให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ M3 เนี่ยครับค้างไว้จนไฟติดนะครับ นี่ครับจะได้ยินเสียงรู้สึกว่าเสียงจะดังมากนะครับ แล้วก็ เวลารับสายก็กดเหมือนกันนะครับที่เดียวกัน รับสายวางสายแล้วก็อันนี้จะเป็นบวกลบนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ สำหรับ forward backward นะครับเพลงได้ เวลาชาร์จนี่นะครับเสียบเข้าตรงนี้เลยข้างหลังตรงนี้เปิด USB ขึ้นมาแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ส่วนการใช้งานตัวนี้นะครับ รองรับการโทรทั้งโทรปกติและโทรไลน์นะครับใช้ได้เหมือนกันรับได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว ทีคอมนะครับอันนั้นก็1,000 กว่าบาทเหมือนกัน แล้ว ก็ พังไปแล้วนะครับ ตอน ขับ R3 พอมา เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ดีกว่าทีคอมเยอะ เสียงดีกว่า ไมค์การโทรออกแล้วก็ฟังก์ชันอะไรเงี้ยดีกว่านะครับ โอเค ถ้าไงก็ แค่นี้ครับผม